ละครสั้น เอฟ ซี เรื่อง ความลับ ห้องใต้หลังคา เรื่องราวความรักของส้มเช้ง เด็กสาวเพิ่งมีรักครั้งแรก และเขาคนนี้ก็คือ พ่อม่ายที่เมียทิ้ง เมียของเขาได้หอบลูกหนีไป ทั้งสองคนคบกันได้สามเดือนแล้ว นี่พี่เนม เราคบกันได้สามเดือนแล้วนะ ทำไมพี่ยังไม่พาฉันไปบ้านล่ะ หรือว่า พี่ยังไม่เลิกกับเมียหึบอกมาตามตรงนะ เลิกไปตั้งนานแล้ว อืม หลังจากที่ส้มเช้ง ลบเล้าอยู่นาน เขาจึงตัดสินใจที่จะพาส้มเช้งไปบ้านในวันนี้ ทำไมถึงอยากไปบ้านฉันนักล่ะฮะ เราเจอกันข้างนอกก็ดีแล้วนี่ ไม่เห็นต้องไปบ้านเลย อะไรกัน คนเป็นแฟนกัน เขาก็ต้องไปมาหาสู่กันเป็นเรื่องปกติ อีกอย่างหนึ่งจะได้รู้ว่าพี่กับเมียเลิกกันจริงๆแล้ว นี่เหรอบ้านพี่ ฉันก็รู้มานานแล้วนะว่าเนี่ยคือบ้านพี่ แต่พี่ก็ไม่พามาสักที ก็มันยังไม่ถึงเวลา เราเพิ่งคบกันแค่สามเดือนเองนะ เธอจะมาบ้านฉันทำไม มันไม่มีอะไรหรอกน่า รอให้ฉัน รออะไรเหรอพี่ บอกฉันมาเดี๋ยวนี้นะ หรือว่าพี่ซุกผู้หญิงคนอื่น ไว้ที่บ้านอีก บอกฉันมาเดี๋ยวนี้นะ เฮ้ย เป็นแฟนกัน เขาก็ต้องเชื่อใจกัน อะ ดูให้เต็มที่เลย มีผู้หญิงคนอื่นหรือเปล่า ดูไว้ อืม ก็ไม่มี ก็เห็นชาวบ้าน เขาบอกว่าพี่เจ้าชู้ ฉันก็หวั่นใจไม่ได้นะสิ อีกอย่างหนึ่ง ลูกกับเมียพี่ ก็เพิ่งเลิกกันไปยังไม่ถึงปีนี่นา อืม ฉันก็กลัวนะสิ กลัวว่าพี่จะกลับไปคืนดีกับเมียเก่า ไม่มีทางหรอก คนอย่างพี่ ไม่มีทางที่จะไปคืนดีกับคนเก่าแน่นอน อืม พอใจหรือยัง ถ้าอย่างนั้นเดี๋ยวพี่มานะ อยู่เฉยๆ ห้ามรื้อค้นเข้าใจหรือเปล่า อะไรกันเนี่ย มีสั่งด้วยเหรอ รื้อค้น หรือว่า พี่จะซ่อนอะไรไว้จริงๆ ไม่ได้การและ ฉันต้องหา ยังไม่ทันที่ส้มเช้ง จะลุกหาของ เธอก็ได้ยินเสียงอะไรบางอย่าง เสียงอะไรน่ะ มีใครอยู่หรือเปล่าคะ ออกมาเดี๋ยวนี้นะ ฉันเป็นแฟนพี่เนม หรือว่าพี่เนมซ่อนผู้หญิงไว้จริงๆ อย่าให้จับได้นะ คอยดูสิ ฉันจะเลิก เฮ้ย ไม่เอาดีกว่า ฉันยังไม่อยากเลิก นี่ อีดำ มีผู้หญิงซ่อนอยู่ในนี้หรือเปล่า ห้องนี้ ฉัน ฉันจะเสียมารยาทหรือเปล่าถ้าเข้าไป มาจากไหนนะ เสียงนั้น ยังไม่ทันที่เธอจะหาอะไรดีพอ เนมก็กลับมาพอดี นั่นเธอหาอะไรอยู่น่ะฮะ เปล่าจ้า พอดีฉันได้ยินเสียงอะไรแปลกๆน่ะ อืม เหมือนว่าจะมีคนอยู่เลยนะพี่ ไปเถอะ รีบกลับบ้านดีกว่า เดี๋ยวแม่จะเป็นห่วง มันเย็นแล้ว จริงๆนะพี่เนม ฉันได้ยินเสียง เสียงอะไรไม่รู้ อยู่ในบ้านพี่เนี่ยแหละ ช่วยกันดูไหม เผื่อจะเป็นโจร หรืออาจจะเป็นผู้หญิงคนอื่นก็ได้ ให้ฉันดูหน่อยได้ไหม พี่บอกว่าไม่มีอะไรก็คือไม่มี เธอกลับบ้านไปเดี๋ยวนี้เลยนะ เข้าใจเปล่า อะไรกัน คนเป็นห่วงแท้ๆ ถ้าอย่างนั้น ฉันกลับก่อนก็ได้ แต่อย่าให้รู้นะ ว่าพี่ซ่อนผู้หญิง ไปก่อนนะ ไว้เจอกัน ฉันไม่ปล่อยเรื่องนี้ไว้แน่ๆ มันต้องมีบางอย่าง ที่พี่เขาไม่อยากจะบอกเรา ฉันต้องรู้ให้ได้ว่ามันคืออะไร เสียงนั้นยังคงติดอยู่ในหัวของส้มเช้ง ทำให้เธออยากรู้และอยากเห็นมากขึ้น
เป็นไงบ้างแก ไปบ้านผู้ชายครั้งแรกฮึไปซะนานเชียวนะ
อืม ไปดูน่ะ ว่าเป็นยังไงบ้าง อืม เสียดายจนไปหน่อย แต่แกรอนี่ก่อนนะ เดี๋ยวฉันจะคุยโทรศัพท์ พี่แนมเหรอ อยู่ไหนน่ะ ออกไปซื้อของเหรอ ไม่มีอะไร แค่โทรมาถามเฉยๆ ว่าอยู่ไหน โอเคค่ะ งั้นแค่นี้นะ ไว้เจอกันพรุ่งนี้ค่ะ เสร็จฉันแน่ ฉันจะได้รู้สักที ว่าที่บ้านพี่มีอะไรซ่อนอยู่ ส้มเช้ง ตัดสินใจ ที่จะไปบ้านเนมอีกครั้ง ครั้งนี้เธอต้องรู้ให้ได้ ว่าที่บ้านของเนม มีอะไรซ่อนอยู่กันแน่ ด้วยความสอดรู้สอดเห็น ความหึงหวง ความระแวง ความไม่ไว้ใจ ทำให้ส้มเช้ง มาที่บ้านของเนม ต้องมีผู้หญิงซ่อนอยู่แน่ๆอยู่ตรงไหนนะ ฉันต้องหาให้เจอให้ได้ จะได้จับให้ได้คาหนังคาเขา อยู่ตรงไหนนะ ห้องนี้หรือเปล่า ไม่มีเหรอ เฮ้ย บ้านพี่เนี่ยเหม็นสาบจัง ไม่รู้จะทำความสะอาด หรือว่าจะแอบอยู่ในห้องนี้ ฉันคิดมากไปเองเหรอเนี่ย ไม่เห็นจะมีอะไรเลย เฮ้ย ปิดไฟให้ก็ได้ เดี๋ยวมา จะได้ไม่รู้ว่าฉันมา อะไรเนี่ย มีห้อง ห้องใต้หลังคาด้วยเหรอ น่าสนุกจัง มีอะไรอยู่บนนั้นนะ ส้มเช้ง เธอค่อยๆก้าวขึ้นบันได และเธอก็ต้องตกใจกับสิ่งที่เห็นเบื้องหน้า ใช่แล้ว นี่คือภรรยา และลูกของเนม ที่บอกว่าหนีไปแล้ว อะไรนะ นี่ เกิดเรื่องบ้าอะไรขึ้น มีคนตายเหรอ นั่น เด็กนี่นา เป็นอะไรหรือเปล่าจ๊ะหนู บอกฉันสิ บอกฉันเร็วยายฟ้าใส คงจะบอกอะไรเธอไม่ได้ เพราะว่าลิ้นของเขาได้ถูกฉันตัดทิ้งไปแล้ว และคนต่อไป ก็คือเธอ ส้มเช้ง ยังไม่ทัน ที่ส้มเช้งจะพูดอะไรออกไป เขาค่อยๆเอามีด กรีดที่หน้าของเธอ ซ้ำแล้ว ซ้ำเล่า จากนั้น เขาค่อยๆแทงเธอทีละแผล จนส้มเช้ง ล้มลง ไม่มีเสียงร้องออกจากปากของส้มเช้ง เพราะเธอคงอยู่ในอาการตกใจ ฉันเคยเตือนเธอหลายรอบแล้วใช่ไหม ว่าอย่ามาบ้านฉัน อย่ามาบ้านฉัน ถ้าเธอไม่สอดรู้สอดเห็น เธอก็คงจะไม่ตายนะ ส้มเช้ง